สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเรื่องของการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับแบบง่าย โดยใช้เครื่องมือ Google Sheet นะครับ เสร็จภายใน สอง ขั้นตอนนะครับ อันดับแรกให้เราเข้า Zipgrade นะครับ เลือกวิชาที่เราจะวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ กดคลิกเข้าไปในรายวิชานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเจอกับข้อมูล Item Analysis นะครับ ให้เราลากครอบดำทั้งหมดนะครับ ไปจนถึงข้อสุดท้ายของข้อสอบนะครับ เมื่อทำแถบสว่างหรือเลือกแล้วนะครับ กด คอนโทรล C หรือคลิกขวา Copy นะครับ มายัง Google Sheet นะครับ ชีตแรกก็คือ Data หนึ่ง นะครับ วางที่ช่องแรกสุดนะครับ เขียนว่า A ช่อง เอ หนึ่ง นะครับนะแล้วกด คอนโทรล V ลงไปตรงๆนะครับ หัวบรรทัดจะต้องมีแถวเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ หากมีส่วนของข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ให้ใส่เลขศูนย์ให้ท่านตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาดูผลนะครับสำหรับข้อที่ใช้ได้และไม่ได้ใน Data สาม นะครับ ระบบก็จะแปลผลให้ท่านเห็นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับนะข้อที่ใช้ได้ก็จะเป็นสีเขียว ข้อที่ใช้ไม่ได้ก็จะเป็นสีชมพู หรือมาดูสรุปภาพรวมนะครับที่ Data สี่ นะครับ แยกเป็นส่วนๆนะครับ ให้เห็นจำนวนนะครับ ทั้งระดับความยากง่าย อำนาจจำแนก แล้วก็สรุปนะครับ ส่วน kr ยี่สิบ นะครับ หรือข้อมูลอื่นๆนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมานะครับนะให้เลื่อนขึ้นมา แล้วหาคำว่า Quiz Static นะครับนะเลือกหมวดนะ Excel นะครับ ในตอนนี้เราจะเลือกไปที่ Standard Format นะครับ หลังจากนั้นคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะให้เราบันทึกนะครับนะลงในโฟลเดอร์ที่เราเลือกนะครับ กด Save นะครับ หลังจากนั้นเปิดไฟล์นะครับขึ้นมานะครับ ระบบก็จะเปิดได้หรือไม่ได้ในครั้งแรก หากเปิดไม่ได้ให้ท่านเลือกไปเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในลักษณะนี้เปิดได้นะครับ คิว หนึ่ง หมายถึงคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ แต่ละลำดับก็จะมีการตอบนะครับ ตามนี้ คิว สอง ก็ข้อสองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านลากจากข้อแรกนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จนถึงข้อสุดท้ายนะ แล้วก็ลากไปจนสุดด้านขวานะครับ ก็คือ สามสิบ ข้อนะครับ เลื่อนขึ้นไปดูสักนิดก็ได้นะครับ ให้ท่านคลิกขวาหรือ Control C ก็ได้นะครับนะ คลิกขวาแล้วก็คัดลอกหรือ Control C นะครับ ตามนี้ หลังจากนั้นย่อไว้นะครับ ไปที่ Data สอง เค อาร์ ยี่สิบ นะครับ ให้คลิกเลือก ที่ คิว หนึ่ง ใต้ คิว หนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วกด Ctrl V นะครับลงไปเลยนะครับ ระบบจะคำนวณส่วนต่างๆทุกค่าให้ท่านเห็นทั้งหมดนะครับ สามารถรองรับได้ถึง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนะครับ ท่านสามารถใส่ได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งกระดาษของ Zipgrade รองรับประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ข้อนะครับ ท่านใส่ได้อิสระในส่วนนี้นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณ ส่วนต่างๆตามนี้เลยนะครับนะ ดูค่าต่างๆ รวมถึงการคูณนะครับ และส่วนสำคัญก็คือ เค อาร์ ยี่สิบ ซึ่งแล้วก็จะมีการสรุปนะข้อมูลในส่วน Data สี่ ไว้ให้กับท่านด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ หากท่านสนับสนุนก็จะมีไฟล์ที่เป็นแบบสรุปให้นะครับนะประมาณ สิบสาม หน้านะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่ การทำบันทึกข้อความนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับนะ หากท่านสนใจสามารถสนับสนุนได้นะครับนะ ก็ขอจบการบรรยายไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ